สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ การจารึกประวัติศาสตร์การต่อสู้ของมวลมนุษยชาติในวันนี้ จะพูดถึงเหตุการณ์ที่สำคัญมากๆ และเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปเลยครับ เหตุการณ์ในวันนี้มันเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกไปยังไงนะครับผม เพราะว่าถ้าเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นเนี่ยณปัจจุบันนี้เอง ทั้งยุโรปเนี่ยอาจจะตกอยู่ในเงื้อมือของประเทศประเทศเดียวเลยก็ได้นะครับ นั่นก็คือจักรวรรดิแห่งฝรั่งเศส จักรวรรดินโปเลียน เหตุการณ์นี้นะครับผมจะเป็นเหตุการณ์สำคัญที่เปลี่ยนแปลงความยิ่งใหญ่ของนายพลผู้พิชิตโลกคนสุดท้ายอย่างนโปเลียนโบนาปาร์ตเรื่องราวจะเป็นยังไงเราไปเริ่มฟังกันเลยนะครับผมกับชีวประวัติของนโปเลียนโบนาปาร์ตใน part ที่ 9 หลังจาก Grande Armée หรือว่ากองทัพอันแสนยิ่งใหญ่ของนโปเลียนที่ได้รวบรวมมาจากทั่วยุโรปจำนวนมากกว่า 600,000 นาย ได้บุกเข้าไปยังรัสเซีย และพยายามที่จะพิชิตรัสเซียให้จงได้ การเดินทางนั้นเต็มไปด้วยความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นความร้อนจากฤดูร้อนโรคภัยไข้เจ็บที่ระบาดต่างๆ และการไล่ตามเหล่ากองทัพรัสเซียที่ร่นถอยหนีไปเรื่อยๆทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยต้องค่อยๆเสียทหารออกไปในระหว่างการไล่ตาม และทางรัสเซียก็ได้ใช้กลยุทธ์ที่จะเคาน์เตอร์กองทัพฝรั่งเศส ที่ต้องใช้ความเร็วในการไล่ล่า แต่ทางกองทัพรัสเซียได้เผาเมืองตัวเอง ได้เผาพื้นที่นา ได้เผาอาหารของตัวเองทำให้กองทัพฝรั่งเศสเนี่ยไม่สามารถไล่ล่าด้วยความเร็วได้ และต้องพึ่งพากับเส้นทางเสบียงที่ต้องส่งเสบียงมาทำให้ทหารยังคงไปต่อได้ และแน่นอนนะครับแม้ว่าการไล่ล่านี้จะยากลำบาก แต่สุดท้ายกองทัพฝรั่งเศสที่นำโดยนโปเลียนนั้น ต้องสูญเสียกำลังพลไปมากมาย แต่ก็แลกมาด้วยความสำเร็จที่พวกเขาเนี่ยก็ได้ตีสโมเลนหนึ่งในเมืองสำคัญที่สุดของรัสเซียแตกออก และนอกจากนี้ในที่สุดพวกเขาก็เดินทางมายังมอสโกได้สำเร็จและเข้ายึดมอสโกได้ แต่ณตอนที่นโปเลียนเนี่ยยึดมอสโกมานะครับผมมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่เขาคิด เพราะว่าประชากรกว่า 90% ของกรุงมอสโกได้อพยพออกจากเมืองไปหมดแล้ว และเมืองนั้นก็ได้ถูกจุดไฟเผาเอาไว้ ต่อจากนั้นเมื่อนโปเลียนเข้ามาไฟก็ได้ลุกลามไปทั่วเมืองจากการที่ผู้ว่าการกรุงมอสโกอย่างตัวของลอฟตัฟชิน ตัวของเขาได้สั่งให้คนเนี่ยทำลายเมืองให้สิ้นซากไปเลย ถ้าศัตรูนั้นจะได้มอสโกไป เราขอให้มันแบบเป็นเถ้าถ่านดีกว่า ก็แน่นอนนะครับผมพวกเขาเนี่ยไม่ได้แค่สั่งทหารให้ไปเผาเมืองนะครับ แต่พวกเขาเนี่ยไปไกลขนาดที่ว่าได้ปลดปล่อยนักโทษในคุกออกมา และให้นักโทษนั้นออกมาอาละวาดเผาเมืองกันทำให้การเดินทางมาถึงของกองทัพของนโปเลียนเนี่ยก็ต้องเผชิญกับความยากลำบากมากๆ ในการที่จะควบคุมเปลวเพลิงที่กำลังลุกโชนอยู่ และไล่กำจัดเหล่าอาชญากรที่ออกมาเป็นอิสระอีกครั้ง การจัดการเมืองของทหารฝรั่งเศสเป็นไปได้อย่างยากลำบากและสุดท้ายแล้วเนี่ยกรุงมอสโกกว่า2ใน3ก็ถูกเผาทำลายไป และหลังจากที่เปลวเพลิงเนี่ยถูกควบคุมได้แล้วนะครับเหล่าทหารเนี่ยก็เห็นว่าเมืองมันพังเป็นซากปรักหักพังไปแล้ว ก็ได้ออกปล้นเมืองกันใหญ่ทำให้มอสโกเนี่ยก็ยิ่งแตกสลายไปกว่าเดิมอีกนะครับและด้วยสภาพเมืองที่แทบจะไม่เหลืออะไร และอยู่แทบจะไม่ไหวแล้วเนี่ยเหล่าทหารก็ต้องอยู่กันอย่างยากลำบากนะครับซึ่งในขณะเดียวกันนโปเลียนเนี่ยตัวของเขาเองในใจของเขานะคิดว่าเขาชนะแล้วแม้ว่าเขาจะต้องเสียทหารไปหลายแสนคน แต่เขายึดมอสโกได้แล้วนี่ถึงแม้มอสโกนั้นตอนนี้จะไม่ใช่เมืองหลวงของรัสเซีย เมืองหลวงของรัสเซียได้ย้ายไปที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กแล้ว แต่มอสโกเองก็ยังถือได้ว่าเป็นเมืองที่สำคัญมากๆ และเป็นหนึ่งในเมืองที่หลักที่สุด และรวมไปถึงก่อนหน้านี้ เขาก็พิชิตสโมเลนมาได้แล้ว เพราะฉะนั้น รัสเซียเนี่ยยังไงก็ไม่มีทางที่จะสู้เขาได้ ต้องยอมแพ้แล้วก็ได้ทำการส่งสารไปหาพระเจ้าซาร์อเล็กซานเดอร์ที่ 1 เพื่อให้ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่1เนี่ยมาคุยกันแล้วก็มาหาการเจรจาสงบศึกดีกว่า เรามาจบศึกนี้กันจะได้จบๆกันไปสักที ซึ่งสารเนี่ยก็ได้ถูกส่งให้เดินทางไปยังกรุงเซนต์ปีเตอร์เบิร์กนะครับนโปเลียนเองเนี่ยก็มั่นใจเป็นอย่างมากเลยว่าเขาเนี่ยจะได้รับชัยชนะและซาร์อเล็กซานเดอร์จะต้องยอมจำนนต่อหน้าตัวของเขา แต่กลับกลายเป็นว่าเรื่องราวมันไม่ใช่แบบนั้นซาร์อเล็กซานเดอร์เลือกที่จะไม่ตอบสารของนโปเลียนกลับมา โดยนโปเลียนเนี่ยก็รอแล้ววันแล้ววันเล่าวันแล้ววันเล่าและยังคงมั่นใจแหละ ว่ายังไงก็ต้องตอบกลับมานั่นแหละทำไมไม่ตอบกลับมาสักที แต่สาเหตุที่ว่าทำไมซาร์อเล็กซานเดอร์นั้นถึงไม่ตอบนโปเลียนกลับมา มันคือแผนการสุดอัจฉริยะของเขา และอาวุธที่สำคัญที่สุดของรัสเซียในตอนนี้ก็คือเวลาครับ หลังจากที่นโปเลียนเนี่ยรออยู่นานเรื่อยๆ แน่นอนแหละมอสโกมันอยู่มาลึกมากๆในรัสเซีย นั่นแปลว่าตัวของนโปเลียนเนี่ยอยู่ห่างจากเขตแดนของเขาไกลมากๆนะครับทำให้นโปเลียนเองอ่ะก็ต้องมีสายพานเสบียงเนาะมีเส้นทางการส่งเสบียงต่างๆ และรวมไปถึงเส้นทางการสื่อสารที่จะติดต่อกลับไปยังดินแดนหลักอย่างทางฝรั่งเศส แล้วก็รวมไปถึงเหล่าพันธมิตรของเขา แต่ทีนี้เองเนี่ยเหล่าเส้นทางตรงนี้ก็ได้ถูกโจมตีเรื่อยๆ โดยเหล่าทหารม้าคอแซกของรัสเซีย ตรงนี้เองเนี่ยก็ก่อปัญหาให้กับนโปเลียนมาทีละนิดทีละนิด แต่สิ่งที่ซาร์อเล็กซานเดอร์เนี่ยกะเอาไว้ง่ายที่สุด และจะเป็นอาวุธสำคัญที่ใช้น็อกนโปเลียน จอมทัพผู้ไร้เทียมทานได้ไม่ใช่กองทัพใด แต่คือพลังแห่งธรรมชาติ และนั่นก็คือฤดูหนาวที่มันหนาวโคตรๆนโปเลียนเนี่ยเริ่มที่จะรู้ตัวแล้วเลยครับ หลังจากที่ซาร์อเล็กซานเดอร์ที่หนึ่งนั้นไม่ยอมตอบจดหมายมาสักที นั่นแปลว่าเขากำลังจะต้องเผชิญกับความหนาวเหน็บของมอสโกที่กำลังจะมาถึง ตัวของเขาเนี่ยคิดว่าถ้าเราเอาทหารอยู่ที่นี่ ให้พักที่นี่ไปก่อน ให้ผ่านพ้นช่วงฤดูหนาวไปอาจจะเป็นความคิดที่ดี แต่รัสเซียเองก็ได้รวบรวมกองทัพมาใหม่ ซึ่งในคราวนี้มีขนาดใหญ่ยิ่งกว่ากองทัพของนโปเลียนซะอีก ทหารของนโปเลียนเนี่ยจากตอนเข้ามามีอยู่ 600,000 ตอนนี้เหลือแค่ประมาณแสนกว่าคนเท่านั้นเอง และในขณะเดียวกันรัสเซียเองเนี่ยก็รวบรวมกองทัพมาได้ เป็นแสนเหมือนกันนะครับและดูจะมีจำนวนมากกว่าซะด้วยเพราะฉะนั้นการจะตั้งรับอยู่ที่มอสโกเนี่ยถือเป็นเรื่องที่อันตรายมากๆเขาก็เลยมีอีกไอเดียหนึ่งว่าหรือเราจะถอยกลับไปที่สโมเลนก่อนและนอกจากนี้เองเขาก็ยังเริ่มได้รับข่าวลือต่างๆมาแล้วด้วยว่าพันธมิตรของเขาไม่ว่าจะเป็นปรัสเซียหรือว่าออสเตรียเองก็เริ่มที่จะหาทางในการติดต่อกับศัตรูของเขาและอาจจะแปรพักตร์มาได้แต่ด้วยเหตุผลทั้งหมดข้างต้นที่ได้พูดขึ้นไปว่านโปเลียนเนี่ยควรจะถอยทัพออกมาแล้วดูเหมือนว่าด้วยความมั่นใจของเขาเขาก็ยังคงคิดว่าในนาทีสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวอเล็กซานเดอร์ก็คงจะต้องมายอมแพ้นั่นแหละแต่สุดท้ายรอแล้วรอเล่า คำแห่งสันติภาพก็ไม่เคยมาเยือนตัวของเขา และมันก็สายเกินไปแล้วเพราะว่าในวันที่ 13 ตุลาคมหิมะก็ได้เริ่มตกลงมาและไม่กี่วันต่อจากนั้นกองทัพรัสเซียที่นำโดยคูตูซอฟก็ได้เข้าโจมตีกองทัพฝรั่งเศสที่ควบคุมโดยตัวของโจชิมมิลราและกองทัพแห่งรัสเซียก็สามารถมีชัยในแผ่นดินแม่ของตัวเองเหนือกองทัพพิชิตโลกของนโปเลียนได้สำเร็จเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนโปเลียนรู้ได้ในทันทีว่าเขาจะเป็นต้องหนีแล้วถ้าอยู่เนี่ยยังไงก็เละแน่ๆนะครับทำให้สุดท้ายเนี่ยก็ได้มีการเดินทัพเพื่อเคลื่อนที่ออกจากมอสโกขึ้นทหารของกองอาร์เม่จำนวน 100,000 นายได้เดินทางออกพร้อมกับขบวนคาราวานสิ่งของต่างๆมากกว่า 40,000 ชิ้นได้เดินทางออกจากกรุงมอสโกในทันทีและนี่คือจุดเริ่มต้นของการหนีตายของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ จากที่เขาได้รวบรวมกองทัพที่ใหญ่ที่สุดตั้งแต่ยุโรปเคยเห็นมาบุกรัสเซียแต่ในตอนนี้เมื่อเจอกับฤดูหนาวอันหนาวเหน็บมันทำให้กองทัพกองอาร์เม่อันแสนยิ่งใหญ่กลับต้องเป็นฝ่ายถอยหนีและวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตเพื่อที่พวกเขาจะต้องออกจากรัสเซียให้เร็วที่สุดระยะห่างที่ไกลมากกว่า500ไมล์และในขณะที่กองทัพของฝรั่งเศสเริ่มเดินทางออกจากมอสโกเนี่ยแน่นอนอย่างที่บอกกันก่อนหน้านี้ว่ากองทัพฝรั่งเศสเองเนี่ยต้องมีการประจำการอยู่ตามจุดต่างๆที่บุกเข้ามาลึกขึ้นเรื่อยๆเพื่อป้องกันเส้นทางเสบียงและป้องกันเรื่องราวของการสื่อสารเอาไว้เมื่อรู้ว่ากองทัพฝรั่งเศสเนี่ยกำลังถอยหนีกองทัพรัสเซียนะครับผมก็โจมตีมาจากทั้งทางใต้แล้วก็ทางเหนือเลยพยายามที่จะทำลายเส้นทางสายเสบียงต่างๆออกมาเรื่อยๆนะครับกองทัพฝรั่งเศสที่คอยป้องกันอยู่มันไม่ใช่กองทัพหลักเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันก็จะไม่ได้มีทหารเยอะอะไรมากนะครับทำให้กองทัพฝรั่งเศสเองก็ถูกโจมตีจนเสียหายหนักเป็นอย่างมากและนั่นทำให้อาณาเขตที่ฝรั่งเศสควบคุมอยู่แคบลงเป็นอย่างมากนะครับผมในขณะเดียวกันนี้เองกองทัพนโปเลียนเนี่ยก็มีจุดหมายว่าจะมุ่งหน้าไปยังสโมเลนให้ถึงได้ภายใน 20 วัน ซึ่งเส้นทางหลักที่นโปเลียนวางเอาไว้จะเดินทางลงใต้ที่ผ่านไปยังเมืองคาลูกาที่เป็นเมืองที่ยังไม่ได้ถูกทำลายและยังมีทรัพยากรเพียบพร้อมทำให้ทหารของเขาเนี่ยสามารถเติมเสบียงขึ้นมาได้แต่พวกรัสเซียนั้นก็ศึกษาแผนการของนโปเลียนมาเป็นอย่างดีแล้วและตัวของคูตูซอฟนั้นก็ได้ส่งกองทัพที่ 6 เข้าไปต่อสู้และขัดขวางกองทัพฝรั่งเศสเอาไว้ จนเกิดเป็นการต่อสู้สมรภูมิแห่งมาโลยารอสลาเวตในการต่อสู้นี้กองทัพฝรั่งเศสก็ได้สู้ยิบตาเลยนะครับซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยกองทัพของนโปเลียนก็สามารถกำชัยชนะมาได้แต่แม้ว่าจะต้องเสียทหารมากไปสุดๆก็ตามเนี่ยทางฝรั่งเศสก็เจ็บไม่แพ้กันนะครับซึ่งกองทัพที่เหลือของกูตูซอฟเนี่ยก็ได้พุ่งเข้ามาและเตรียมที่จะขัดขวางนโปเลียนไม่ให้เดินทางไปถึงคาลูกาได้สำเร็จทำให้นโปเลียนเนี่ยสุดท้ายก็ได้เปลี่ยนแผนว่าเราจะหนีดีกว่าแทนที่จะมาสู้กับไอการต่อสู้สมรภูมิใหญ่ๆเนี่ยมีแต่เสียทหารเปล่าๆเราเลือกที่จะรีบหนีออกมาในทางที่เราเข้ามาเลยจบๆแต่โชคนั้นก็ยังไม่เข้าข้างผู้นำแห่งฝรั่งเศสในตอนนี้เพราะในวันถัดมาที่กำลังออกเดินทางกองทัพของรัสเซียเนี่ยก็ได้จู่โจมเข้ามาด้วยกองทหารที่ซุ่มโจมตีเป็นกองทหารม้าคอแซกคอยมาโจมตีตัดเสบียงแล้วหนีออกไปแต่กลายเป็นว่าการโจมตีของคอแซกในครั้งนี้นั้นมันโจมตีได้ถูกจุดสุดๆและโจมตีไปยังที่อยู่ของนโปเลียนที่ทำให้นโปเลียนเนี่ยเกือบถูกจับตัวได้แต่สุดท้ายก็ถูกช่วยเอาไว้ได้อย่างปาฏิหาริย์ในนาทีสุดท้ายหลังจากเหตุการณ์นั้นเองนโปเลียนเนี่ยรู้แล้วว่าโชคชะตาของเขามันไม่แน่นอนอีกต่อไปจากการบุกที่เป็นชัยชนะที่พระเจ้าเนี่ยเหมือนลิขิตเอาไว้มันได้กลายเป็นเหตุการณ์ที่เป็นหายนะและเป็นจุดจบของเขาตัวของเขาเนี่ยเลยตัดสินใจที่จะเอาพิษห้อยไว้ที่คอตลอดเวลาเพื่อเขาโดนจับเนี่ยจะได้ฆ่าตัวตายได้เลยการกระทำแบบนี้ถือได้ว่าโชว์ให้เห็นถึงความไม่มั่นคงในจิตใจและรวมไปถึงความไม่มั่นใจที่ตัวของนโปเลียนเคยมีมาก่อนแล้วแต่หากนี้ทางนั้นเองตัวของเขาก็ยังไม่ถูกจับได้การถอยหนีนั้นยังคงต้องดำเนินต่อไปการเดินทางได้ดำเนินต่อซึ่งในการเดินทางอันแสนโหดร้ายด้วยอากาศอันหนาวเหน็บก็ทำให้มีทหารมากมายต้องแข็งตายไปในระหว่างการเดินทางและผู้คนที่อ่อนแอเกินกว่าที่จะเดินไหวก็ต้องถูกทิ้งเอาไว้เลยเพราะไม่สามารถนำมาด้วยได้แล้วกองทัพในตอนนี้ต้องใช้ความเร็วในการเดินทางไม่ใช่จะมาแค่ทุกคนได้เราต้องเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนทำให้การเดินทางนี้นั้นเป็นการเดินทางที่รวดเร็วและเร่งรีบและรวมไปถึงเคร่งเครียดมากๆครับเราจะลองบรรยายให้ทุกคนฟังกันละกันนะว่าภาพมันจะเป็นยังไงเพราะว่าอันนี้สำคัญมากๆเลยให้ท่านผู้ชมลองนึกว่าถ้าเราเป็นทหารของนโปเลียนเนี่ยและเราอะตอนแรกจะไปคาลูก้าถูกไหมคาลูก้าเองเป็นเมืองที่ยังไม่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นมันต้องมีเสบียงมีคนอยู่และรวมไปถึงพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์แต่ในคราวนี้พอมันเปลี่ยนเส้นทางทุกคนมันเปลี่ยนกลับไปจะไปเส้นทางเดิมที่เคยมาแล้วถูกไหมและเส้นทางเหล่านั้นแปลว่ามันต้องเคยเกิดการต่อสู้มาแล้วเพราะฉะนั้นนี่มันได้กลายเป็นการเดินทางแห่งความตายเลยเมื่อทหารเดินทางกลับไปเนี่ยพวกเขานอกจากจะต้องเสียเพื่อนทิ้งเพื่อนร่วมเดินทางไว้แล้วอ่ะพวกเขายังเห็นแต่ซากศพเห็นแต่ฝูงอีกาที่มากินศพที่มันถูกทิ้งเอาไว้ในสมรภูมิหลังจากการต่อสู้แสนโหดร้ายที่มีผู้เสียชีวิตไปนับหมื่นๆคนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยคนเป็นหมื่นเป็นแสนอ่ะเป็นศพนอนเรียงรายอยู่อ่ะมันเป็นภาพที่แบบไม่น่าจะแบบน่าดูเลยถูกมันทำให้ทหารเนี่ยมันสูญเสียกำลังใจเป็นอย่างมากแล้วก็รวมไปถึงด้วยความที่มีศพเน่าเปื่อยอยู่เต็มไปหมดอ่ะโรคภัยไข้เจ็บมันก็มีเยอะทำให้ในการเดินทางออกมาตอนนี้โรคภัยไข้เจ็บมันรุมเร้ามากๆเลยและรวมไปถึงขวัญกำลังใจก็ไม่เหลืออะไรอีกต่อไปแล้วกองทัพนโปเลียนในตอนนี้สิ้นความเกรียงไกรโดยสมบูรณ์แล้วก็ว่าได้ แต่นโปเลียนก็ยังเป็นนโปเลียนอยู่ดีนะครับหลังจากที่การเดินทางอันแสนยากลำบากได้เดินไปพวกเขาเนี่ยก็ต้องกัดฟันและเดินกันขึ้นมาเรื่อยๆแม้แต่ตัวนโปเลียนเองอย่างที่บอกไปยังต้องคล้องพิษเอาไว้ที่คอเลยถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยความที่เป็นนโปเลียนนั่นแหละไม่ว่าจะแย่แค่ไหนเขาก็ยังเป็นนโปเลียนอยู่ดีสุดท้ายพวกเขาก็เดินทางออกมาได้ซึ่งก็ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นในระหว่างการเดินทางในบริเวณแม่น้ำแบเรซีนาตัวของกองทัพนโปเลียนเองเนี่ยเกือบจะถูกจับได้แล้วนะครับกองทัพนโปเลียนได้ถูกไล่ล่าโดยกองทัพรัสเซียถึง3กองทัพแต่นโปเลียนเนี่ยก็ยังคิดแผนนี้ออกมาได้สำเร็จนะครับโดยการจุกแม่งเลยนะครับผมโดยกองทัพเนี่ยไล่ตามมา2กองทัพนะครับแล้วก็มีกองทัพอีกกองทัพหนึ่งของรัสเซียอยู่อีกฝั่งการที่นโปเลียนเนี่ยจะหนีไปได้ยังไงก็ต้องข้ามแม่น้ำนี้นะครับซึ่งตัวของนโปเลียนเองเนี่ยก็หลอกกองทัพรัสเซียว่าเขาเนี่ยจะไปตามทางปกติลงมาทางใต้กองทัพรัสเซียก็ลงมาทางใต้แต่ที่ไหนได้กองทัพนโปเลียนเนี่ยแอบขึ้นไปข้างบนและรีบสร้างสะพานโดยด่วนแล้วก็จากนั้นรีบข้ามสะพานหนีมาเลยอย่างรวดเร็วแต่ก็ใช่ว่านโปเลียนเนี่ยจะช่วยทุกคนได้นะครับในตอนที่รัสเซียรู้ตัวแล้วว่าถูกจุกเนี่ยก็กำลังจะไล่ตามมาทำให้กองทัพฝรั่งเศสเองก็เลยตัดสินใจที่จะเผาสะพานตัวเองไปเลยนะครับซึ่งตอนนั้นเองทหารฝรั่งเศสก็ยังข้ามมาไม่ครบก็เท่ากับว่าต้องยอมตัดเพื่อนตัวเองออกไปยอมตัดหางเพื่อให้หัวมันรอดแล้วจากนั้นเนี่ยกองทัพฝรั่งเศสก็หนีออกไปเรื่อยๆซึ่งสุดท้ายเองนโปเลียนก็ได้ข่าวสารมาว่าได้มีคนเนี่ยคิดกบฏคิดร้ายต่อเขาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรหรือรวมไปถึงในฝรั่งเศสในกรุงปารีสเองก็ตามทำให้นโปเลียนเนี่ยต้องรีบหนีกลับฝรั่งเศสโดยด่วนนะครับสุดท้ายนโปเลียนก็เลยทิ้งกองทัพของตัวเองไปเลยแล้วก็หนีกลับมาฝรั่งเศสซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทหารหลายๆคนเนี่ยหมดศรัทธาในตัวของนโปเลียนไปเลยครับกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากกว่า 600,000 นายแต่กลับออกมาได้ไม่ถึง 100,000 คนและเมื่อนโปเลียนได้สูญเสียกองทัพของเขาไปนั่นแปลว่านโปเลียนนั้นไร้ซึ่งดาบไร้ซึ่งโล่ที่จะปกป้องตัวเองแล้วนั่นทำให้เกิดสงครามครั้งใหม่ขึ้นมาหลังจากความพ่ายแพ้ในรัสเซียสงคราม coalition ครั้งที่ 6 ก็ได้เกิดขึ้นโดยทางปรัสเซียนั้นก็ได้เข้าร่วมกับทางรัสเซียและรวมไปถึงสวีเดนที่เคยมีตัวของเบอร์นาดอตอดีตนายพลของนโปเลียนเองเนี่ยไปปกครองอยู่ก็ยังกลายเป็นปฏิปักษ์ต่อตัวของนโปเลียนซะเองทางฝั่งออสเตรียเองนั้นก็ไม่ได้มาเข้าร่วมเป็นพันธมิตรกับทางฝรั่งเศสและขอเป็นกลางในสงครามนี้และสงครามในการพิชิตนโปเลียนและปลดปล่อยยุโรปจากอำนาจของเขาก็ได้เริ่มต้นขึ้นในสงคราม coalition ครั้งที่ 6 นั่นเองแต่การสู้ในรัสเซียเนี่ยมันก็เรื่องหนึ่งนะครับผมมันอาจจะเป็นการสู้ในผืนดินที่แตกต่างในสภาวะภูมิประเทศที่ไม่เหมือนคุ้นชินอย่างที่นโปเลียนเขาถูกใจ แต่ในคราวนี้แหละศึกนั้นกำลังจะเดินทางมายังบ้านแล้วในสงคราม coalition ครั้งที่ 6 สงครามแห่งสัมพันธมิตรที่จะพิชิตนโปเลียนนี้นั้นนโปเลียนจะสามารถป้องกันฝรั่งเศสและรักษาอำนาจของเขาไว้ได้หรือไม่รอติดตามชมกันได้ในตอนหน้ากับเรื่องราว Battle of Humankind เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าถ้าผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยเอาไว้ณที่นี้ด้วยและหากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Battle of Humankind ครับ